ที่นี่บึงกาฬ สวัสดีครับ ผมนาคกี้ นาคน้อยบึงกาฬมารายงานตัวแล้วครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวให้ทั่วบึงกาฬไปไหว้พระขอพร ชมความสวยงามของธรรมชาติ และความมหัศจรรย์ที่มาพร้อมเรื่องเล่า และความศรัทธา ส่วนจะเป็นที่ไหนบ้างนั้น ตามผมมาเลยครับ ที่นี่คือ วัดโพธาราม วัดหลวงพ่อพระใหญ่ วัดเก่าแก่ที่สุดในอำเภอบึงกาฬ ต่อด้วยหินสามวาฬ ฝูงครอบครัววาฬ พ่อแม่ลูก เพลิดเพลินกันต่อที่น้ำตกถ้ำพระ สไลเดอร์ธรรมชาติอำเภอเซกา แวะขอพรที่ศาลปู่อือลือนาคราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บึงโขงหลง อำเภอบึงโขงหลง ไปกันต่อที่เกาะดอนโพ สถานที่แห่งศรัทธาที่สิงสถิตของปู่อือลือ กราบไหว้แม่ย่าแก้วกัลยา ขอพรให้โชคดีที่เกาะดอนแก้ว ชมความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ผสานกับตำนานและความเชื่อเรื่องพญานาคที่ถ้ำนาคา พลาดไม่ได้ เดินริมหน้าผาวัดใจ สู่แดนสวรรค์ วัดเจติยาคีรีวิหาร หรือวัดภูทอก นอกจากสถานที่ท่องเที่ยว unseen บึงกาฬยังมีงานประเพณีแข่งขันเรือยาว เชื่อมความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน ไทย ลาว เวียดนาม และความพิเศษคือสนามแข่งเรือยาวประเพณีที่บึงกาฬระยะทางยาวที่สุดในประเทศไทย จึงเชียร์สนุกเร้าใจ ต้องหาโอกาสมาดูให้ได้สักครั้ง ก่อนกลับอย่าลืมของฝากติดไม้ติดมือ อาหารแปรรูปจากปลาแม่น้ำโขง กระติบข้าวเหนียว ผ้าขาวม้าก็น่าสนใจ หรืออย่างน้อยๆ พานากี้ตัวน้อยน่ารัก ติดตัวกลับบ้านไป จะได้ไม่ลืมนึกถึงบึงกาฬ ที่นี่บึงกาฬ